สมาชิกสโมสรโรตารีเพชรบุรี ประชุมซักซ้อมการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยทุกคนยังคงยืนยันเจตนารมณ์เดียวกันที่จะช่วยเหลือกิจกรรมการกุศลของสังคมต่อไป นายกกลันสุทธารมนายกสโมสรโรตารีเพชรบุรี ประชุมร่วมกับสมาชิก เพื่อหารือถึงแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ตลอดจนผู้ด้อยโอกาสในสังคม และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งที่ผ่านมาสโมสรโรตารีเพชรบุรี ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมมากมาย เช่น การลอกต้อกระจก มอบแว่นให้กับผู้มีปัญหาเรื่องสายตา เพื่อให้บุคคลเหล่านี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้ ทางสโมสรมุ่งที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และเป็นของขวัญในวันเด็กแห่งชาติโดยการกำหนดที่จะมีการรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองนำเด็กมาหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ ซึ่งถือว่าเป็นการให้ของขวัญแก่เด็กด้านสุขภาพ ที่ผู้ปกครองและสถานพยาบาลควรจะร่วมกันทำ และในวันเด็กแห่งชาตินี้ ก็จะร่วมกับหน่วยงานต่างๆเลี้ยงอาหารเด็กด้วย อย่างไรก็ดีนายกสโมสรโรตารี่ย้ำว่าการทำงานของปีนี้อย่างมุ่งเน้นที่จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดเพชรบุรีให้ความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น